นะ ซาบลาบอยู่หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> เก็บเลยค่ะ เก็บเลย เด็ดมันขนาดเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาผู้บ่าวมาย่างเลาะหาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า พาพ่อแม่พี่น้องถามหามาเยอะซะเหลือเกิน ผักตามฤดูกาลนะจ๊ะเนาะ กะสิ มันเห็นไว้หลายอยู่พี่น้อง แต่มันทันได้ใหญ่พอสิเก็บได้ แต่ว่ากะสิพาไปเบิ่ง มันมีหลายหม่อง มื้อนี้ก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหม่องที่เคยเก็บเนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยควงผู้บ่าวเข้าป่าอีกแล้ว <laughs> ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งภูเขาสั้นซะเหลือเกินกับพุ้นน่ะ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ กะสิพาลาวหาหม่องย่างขึ้นดีๆ เพราะว่าแฟนแพทขาเพิ่นบ่ค่อยดี ลำพังแพทน่ะบ่ปานนี้แพทฮอดแล้ว <laughs> อันนี้เพิ่นมานำก็เลยย่างไกลแหน่จักหน่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาลุ้นนำกันเด้อว่าเฮาสิได้บ่ คิดว่าคันบ่ได้ก็สิมีแนวให้เบิ่งอยู่นั่นล่ะ สวยๆ งามๆ เนาะจ้ะเนาะ ไป อุ้ย สดชื่น เบิ่งติล่ะพี่น้อง เพิ่นเกิดแม่นเพิ่นเบิดเลยเด้อ แต่ว่าอันมันอยู่ข้างถนน เฮาสิบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อ สิพาไปเก็บหม่องสีแบบเลิกๆ ไปตาเก็บแหน่หน่อยนึงจ้ะ เพิ่นน่ะขึ้นแบบมักขึ้นนำหม่องจังซี่ มักมักผักเสี้ยน พูดถึงว่าเนี่ย มันเต็มเลยเด้อพี่น้อง เต็มเลย แต่มันบ่เป็นตาเก็บจ้ะ เพราะว่าคนเพิ่นย่างกับหมา เนี่ยแม่นเบิด งามคักพุ้นน่ะ อี เพิ่นได้แนวงามจากหมาเหี่ยวใส่ติพี่นะ ทั้งพี่นำจ้ะ เบิ่งเบิ่ง สวยงามเหลือเกินจ้ะพี่นะ อี เนาะ แม่นเบิดเลย หม่องที่เฮาสิไปเก็บเนี่ย งามจังซี่เนี่ยก็ไข่ ตัวนี้ก็ยอด เป็นยอดงามแล้วเนาะจ้ะเนาะ งามงามจ้ะ เพีย อุ้ย พี่น้องจ๋า เจ้าจะแม่นงามคักเอ้ย โพดโพบักโม่บักแตงพุ้นน่ะ งามคักงามแน่พี่น้อง วิ ยอดอวบดีคักพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง อุ้ย เพียนะ งามคัก พาด บักโม่บักแตงปะติโทเนาะจ้ะเนาะ
Ho, ha, ho, ha. Ikke så nemt, hva'?
โอ้ย พี่น้อง ว่าแต่แฟนแพทตะของกันสิตาย
Åh, god motion, hva'?
เนี่ย มันมีเซนทัสโซ่อะ
Ja.
พี่น้องเอ้ย อุ้ย อุ้ย เมื่อย
Nå, nemmere går her, ja.
เมื่อย เมื่อย
Død, hva'?
ใส่กางเกงกัน เพราะว่าก่อนสิใส่ตัวนี้ซ้อน ย่านอันนั้นอันนี้เกี่ยว เมื่อย
Ikke så god kondi, hva'?
Men når vi går ned i den.
Ja.
Yes, nogle dage jeg er ude i skoven, så tænder jeg ikke.
Ah.
Fordi ligesom har tænder det.
Okay.
เมื่อย
Om bær den, hva'?
Ja. โอ้ย เมื่อย เซาหำหาบอนเซาเมื่อย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย มาเบิ่งดอกไม้สวยๆ อันนี้สีม่วงนะจ๊ะ เฮ้ย ทั้งสีม่วงทั้งสีขาว เบิ่งดอกไม้ก่อน ถ้ามาป่าช่วงนี้ต้องมีดอกไม้ให้ดู นี่เห็นบ่ สีม่วงกับสีขาวอยู่ด้วยกัน เห็นบ่ นี่ ดูดอกไม้ไปก่อน เดี๋ยวข้อยสิพาไปเก็บผักเสี้ยน โอ้ย ข้อยละเมื่อย ให้แฟนแพทย์ย่างไปพุ้นแล้ว แพทพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างหาผักเสี้ยนแล้ว มันพ้ออยู่ พ้อแต่ผักเสี้ยนที่เก็บบ่ได้แล้วจ้ะเนาะ เฮาจะเอาไปกินเองก็ต้องเก็บหม่องสะอาดหม่องอันนี้ บ่ได้ว่าจะกินเองเอาไปฝากหมู่ฝากพวกนำมันนะพี่น้อง เฮาก็ต้องเก็บหม่องที่มันสะอาดสะอาดเนี่ยเนาะ ไป ฮู้ ชมดอกไม้สวยๆ ไปก่อนนะจ๊ะ เบิ่งบรรยากาศนำ โอ้ย เมื่อย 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 แฟนไปแล้วย่างอยู่ชั้นบน นี่แพทพาลงมาชั้นล่างแล้ว มันเป็นภูเขาสูงไงเนาะ ไป โอ้ย ทางพุ้น ว่าสิว่าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งบ่ได้ ดอกไม้งามต้องให้เบิ่งนำกัน ดูดอกไม้ไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักเสี้ยน นี่ นะ มื้อนี้บ่มีแดด แต่ว่าอากาศก็บ่ค่อย มันบ่หนาวปานใดพี่น้อง แพทฮ้อนแล้วนี่ แพทใส่สูทอันนี้มา แต่ว่าแพทต้องใส่กางเกงทับนำ เพราะว่าย้านมันเกี่ยวมันของแบบ มีเนิงมีหนามเห็นไหม กันแมงกันหยังนำ เบิ่งนี่ อันนี้นี่ม่วงคักๆ เลยเห็นบ่ สีม่วงแล้วก็สีขาวเห็นบ่ ผสมผสานกันสวยนะ งามเนาะจ้ะเนาะ กำไรชีวิตเด้อพี่น้อง เบิ่งไป ให้หนำใจ นี่จ้ะ สวยบ่คะ เห็นบ่ เข้าป่าแถวเนี้ย หน้านี่มันก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเอาละ พอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักเสี้ยนเด้อจ้ะเด้อ มาลุ้นด้วยกันนะว่าจะมีผักเสี้ยนให้เราเก็บไหมคะ ชมดอกไม้แบบจุใจแล้วเนาะ ไม่มีเลยค่ะพี่น้องคะ มีแต่ดอกไม้สวยๆ อยู่พุ้นนะ เป็นพืชเป็นพืชอยู่นะคะ แต่ว่าสิพาไปหาเก็บจนได้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็มาเบิ่ง เห็นอยู่เปียน้อยๆ เพิ่น แต่ว่าเพิ่นใหญ่บ่ทันปีนี้ดอกจ้ะ ก็อาจจะใหญ่ในปีหน้าเนาะจ้ะเนาะ ก็คือสรุปว่าไม่มีนะคะ บ่มีจ้ะ บ่ได้ย่างส่องเข้าไปเบิ่งในหั่น ไปส่องเบิ่งดู สิพาไปเก็บหม่องใหม่ มันมีบ่ หม่องที่เบิ่งไว้มันก็บ่ทันได้ใหญ่ หม่องที่พาไปเบิ่งแถวก่อน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร พุ้นนะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ พุ้นนะ ดอกไม้ <laughs> สวยสวยสวย ได้ชมดอกไม้ก็มีความสุขแล้วจ้ะ เนาะ มันมีบ่ล่ะ มาดาม มันบ่มีก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ไปหาหม่องใหม่ ของเพิ่นอยู่ในป่า ของเพิ่นขึ้นตามธรรมชาติ เฮาสิไปกฎไปเกณฑ์เพิ่นบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มีไหมคะ พุ้นน่ะ เขียวๆ ทางใต้นะ อุ้ย หม่องหั่นน่ะ คือเขียว คือแต่แม่นคักๆ ล่ะ โอ้ย เห็นไหม แต่ว่าอยู่ฝั่งพุ้นพุ้นเด้อ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน ไป คือเขียวดีแท้ ไปดูสิ พุ้นน่ะ ทางพุ้นพุ้นน่ะ เขียวลุ่มๆ อยู่นั่นน่ะ จักแม่นบ่แม่น โอ้ อาจจะบ่แม่นผักเสี้ยน อาจจะเป็นกระเทียมป่าบ่ หรือจั่งใด พุ้นน่ะ เขียวๆ ลุ่มๆ ทางพุ้น พี่น้องเห็นบ่ พุ้น ไปเบิ่งดู ว่ามันคืออะไร แต่ว่าได้เห็นดอกไม้แพทก็มีความสุขแล้ว <laughs> พูดถึงว่าเก็บบ่เก็บแพทก็บ่ได้อันนี้ปานใดดอก แต่ก็อยากเก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าพ่อแม่พี่น้องถามมาเยอะซะเหลือเกิน งามแฮงดอกไม้ โพดโพ โพดโพบักโมบักแตง งามคัก งามคักงามแน่ บ่แม่นดอกจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่ อาจจะแม่นแต่ว่ามันอยู่ในเขตเฮือนเพิ่นพุ่น มันอยู่ในสวนหลังบ้านเพิ่นเนาะ ไป พาไปหาหม่องใหม่ เดี๋ยวไปชวนแฟนก่อนไปหม่องใหม่กัน ก่อนไปนะคะ แถมให้สวยๆ เบิ่งพี่น้อง มันคือกันกับแพทอยู่ในสวรรค์นี่แหม โอ้ย ข่อยหลงใหลอยู่นี่ล่ะ <laughs> งามอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้อค่ะเด้อ พุ้นน่ะ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ มันงามขนาดใดล่ะ เอาเบิ่ง เบิ่งซอยกัน เอา พุ้นน่ะ งามบ่งามนะ เอา เต็มไปด้วยเนี่ย สีขาวสีม่วงปนกันเนี่ยนะ แนมลงไปทางใต้พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 มองไปสิคะ เนี่ย ตั้งแต่เนี่ย เนี่ย เบิ่งติล่ะ นี่ อุ้ย โพดโพบักโมบักแตง งามคักงามแน่ เฮ้ย สวยงามจริงๆ เลยคุณเอ้ย เฮ้ย เจ้าคือเกิดมางามแท้ หึ คุณน่ะเต็มอยู่เนาะ แต่ว่าบ่มั่นใจเด้อ กินบ่ได้เด้อดอกนี่ บ่เคยมีเห็นมีผู้ใดกิน ถ้ามันกินได้ โอ้ย มาดามสิเก็บไปทอดไป เนาะ เนี่ย งามอีหลี สวยจริงๆ คือดอกมะลิบ้านเฮาเนาะ เก็บไปให้นี่ ใส่ขันแล้วก็รดน้ำสงกรานต์ <laughs> มันสีขาวคือกันซื่อ แต่มันบ่มีกลิ่นหอมเด้อค่ะเด้อ ไม่มี ธรรมดา บ่มีกลิ่นหอมหยังเลย ไป เดี๋ยวไปตามล่าหาผักเสี้ยนกันต่อนะจ๊ะ คุณนะ งามคัก ยื้ย โพดโพโมบักแตง เจอแล้วจ้ะ เจอแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง โอ้โห พี่น้องจ้า กำลังสวยๆ งามๆ เลยค่ะ เบิ่ง เห็นบ่ มาดามแล้วหาจนพ้อ หาจนเจอจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นนะ อุ้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่รองเท้าบูทกันเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ หมู่เจ้างามบ่ งามบ่ นี่ งามคักงามแน่ มันอยู่ติดถนนก็จริง แต่ว่าบ่แม่นถนนหม่องที่คนมาย่างเด้อจ้ะเด้อ นี่ มันสิเป็นถนน นี่ จังซี่ พี่น้อง บ่มีคนมาย่างแท้แน่นอน เพราะมันเป็นถนนแบบนี้ มันบ่แม่นสวนสาธารณะ จังซี่ คือว่าเฮาเก็บได้ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ ป๊อด อยู่ข้างถนน ปุ้ย พี่น้องจ๋า โอ้ย งามคัก เต็มไปฮอดพุ้นเลยพุ้นนะ เต็มไปฮอดพุ้นเลยพุ้นนะ ป๊าด ติโท บักโม่บักแตง อุ้ย ข่อยขออนุญาตไปใส่รองเท้ากันเด้อ ขออนุญาตไปใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวพามาเก็บจ้า ฟินสิเด็ดตับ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 เลยเด้อ มา บัดนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไม่ใส่ถุงมือด้วย เด็ดเลย นี่เป็นจั่งใด <laughs> กำลังอวบๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า กำลังอวบๆ เลยจ้า กำลังอวบๆ เลยค่ะ เด็ดมันเลยนี่ รุ่นนี้ นี่ มันมียอดแล้วไงพี่น้อง ถ้าเริ่มมียอดแล้วมันจะอวบ รุ่นนี้กำลังกินเลยจ้ะ เนี่ย ปุ้ย ได้เก็บแล้วนะคะ ผักเสี้ยนค่ะ พี่น้องจ๋า แถวที่แพทเคยเก็บมันบ่ขึ้น แถวที่พาไปถ่ายกะบ่ทันใหญ่ แล้วกะต้องเลือกหม่องเก็บแน่ มันอยู่ติดถนนเนาะ บัดนี้เฮามาเจอจั่งซี้ ว้าย ข่อยซะมาสิให้เหลือ ข่อยบ่พลาดแล้ว ข่อยมาเจอจั่งซี้ ข่อยเก็บเลยแล้ว ฟินแฮง <laughs> สุดยอดจ้ะ สุดยอดจ้ะ พี่น้องจ๋า สุดยอดจ้า ข้างเทิงน่ะ ข้างบนน่ะเป็น มันอยู่ติดสวนเฮือนเขาเจ้าเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าตัวนี้เก็บได้จ้ะ ไม่เป็นไร เพราะเฮือนเป็นอยู่ทางพุ้นก็จริง นี่สุดยอดค่ะ สุดยอด พี่น้องจ๋า อวบมากนะคะ นี่ ฮัดเบิ่ง เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งเนี่ย งามคักงามแน่ งามกะด้อกะเดี้ยเด้อ นี่ ขอบอกนะคะ ว่าสวยจริงๆ จ้ะ สวยมาก เห็นบ่คะ ได้เก็บแล้ว เลือกพุ้นนะ เฮ้ย นี่เด้อ ลักษณะเพิ่นพี่น้องจ๋า ผักเสี้ยนฝรั่งมันจะเป็นแนวนี้ล่ะ นี่ เดี๋ยวเด็ดกิน มันสิมีกลิ่นกระเทียมเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า มีกลิ่นกระเทียมนำเด้อพี่น้อง เด็ดไปจั่งซี้เนี่ย มันสิออกกลิ่นกระเทียมเลย เพราะว่าเขาเอิ้น ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น garlic mustard คันออกเสียงถืกเด้อ มาดามบ่ค่อยอยากเว้าปานใด ออกเสียงผิดอิหยังก็ได้ เฮาก็เลยเอิ้นอ้างอิงข้างเคียงกันไปว่าผักเสี้ยนฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ก็เอิ้นตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินไป <laughs> Garlic mustard garlic ก็เป็นกระเทียมอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลือกเอาแต่ที่เพิ่นเหี่ยวๆ หยอดๆ เด้อจ้ะเด้อ บัดนี้อัน คันภาษาอยู่นี่ ภาษาเดนิสกะ løgkrasser ว่าซั่น løg กะแปลว่ากระเทียมคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนาะ เป็นอยู่ในตระกูลกระเทียมจ้ะ กระเทียมป่าอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ อาจสิเป็นอิหยังสักอย่างของกระเทียมนะจ๊ะ เขาก็เลยเอิ้นกระเทียม ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่งามงามจ้ะ งามพ่อพี่น้องจ้า พุ้นนะ เบี้ยน้อยๆ แล้วเต็มเลยเด้ เห็นบ่ เห็นขึ้นๆ จั่งซี้ ปีหน้ามาอีกนี่บ่มีเลยพี่น้อง มันเปลี่ยนหม่องขึ้นไปเรื่อยนะจ๊ะเนาะ ใครอยู่รถบ่หลาย โดนๆ รถแล่นมา บ่แม่น <laughs> โอ้ ใครอยู่ เพิ่นผ่อนรถลง เอ้ย นึกว่าเจ้าของบ้านเพิ่นมาหม่องหั้น มาก็สิขอถามเลย เขาบ่ถามดอก เพราะเฮาบ่ได้ไปละลาบละล้วงเด้ เฮือนเขาตั้งอยู่พู้น เฮาเก็บอยู่ข้างฝั่งนี้ บ่ได้ไปเก็บอยู่หน้าเฮือนเพิ่นเนาะ อุ้ย งามคักพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> เก็บเลยค่ะ เก็บเลย เด็ดมันขนาดเลย ฝนบ่ค่อยตกแฮง จักยามใดอันผักกูดสิขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้สิได้เก็บบ่บุนี่ผักกูด ได้เก็บอยู่ดอก เก็บเฮือนตะของก็ได้ดอก เฮือนตะของก็มีผักกูดแล้ว <laughs> เพราะว่าก็กินอยู่ก็บ่ได้กินหลายปานใดดอกจ้ะผักกูด เพราะมันมีแต่ผักหลายๆ อย่างเนาะ แต่ว่าผัก พวกผักเสี้ยน พวกผักกวางตุ้งเนี่ย มันกินบ่เบื่อเลย มันกินได้กินดี มักคักพี่น้องจ๋า งามคัก อัวรั่วอยู่พี่น้องเห็นบ่ สวยจริงๆ ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ สวยงามเหลือเกินค่ะ นี่ กำลังอ่อนๆ เลยเนาะ มาผ่อรุ่นนี้กำลังดีเลยจ้ะ คือว่ามียอดให้ได้เด็ดแล้วนั่นไหม เด็ดฟินแฮงจ้ะ ผู้บ่าวจอดรถนั่งถ่าอยู่ <laughs> เพิ่นมาเป็นหมู่ เฮาก็ได้มีหมู่เนาะ ขับรถพาเมียนำหาดงผักเสี้ยน แฟนแพท แล้วจัดเต็มให้เถอะเด้อ ฮู้ว่าเมียมักแนวใด <laughs> สวยๆ เลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง ซาบลาบอยู่เนาะ รถเขาเจ้าบ่แล่นเร็ว ไคอยู่ มันเป็นอันนี้ ไคอยู่ เพิ่นบ่แล่นเร็วปานใด มาแล้ว มาแล้ว ผักเสี้ยน <laughs> มาแล้ว ผักตามฤดูกาลเขาเอิ้นเนาะ ฟังเสียงนกไปพร้อมนะจ๊ะ สุดยอดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ได้หม่องดีคัก เฮ้ย สุดยอด พาพ่อแม่พี่น้องเด็ดกันมันเลย เห็นบ่ เสียงเด็ดนี่มัน บ่แพ้กันกับผักกวางตุ้งแล้ว <laughs> ยอดกำลังอ่อนๆ จ้า อันนี้ผักตีนกับแก้เด้อจ้าเด้อ กินได้เหมือนกันนะคะ พี่น้องค่ะ กินได้ แต่ว่ามาดามบ่เคยกินดอก มาดามบ่เคยเก็บกิน แต่ว่ารู้อยู่ว่าเพิ่นกินได้จ้ะ ในหนังสือที่หม่องนี้ก็บอกว่ากินได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ แต่อันนี้บ่ฮู้ว่าผักหยัง ในดงนี่คืองามแท้นี่ จังซี่เนาะ เพียอ่อนๆ อวบๆ เลยเห็นบ่ กำลังอ่อนๆ กำลังอวบๆ จ้ะ ว้าย มาดามท้องคือฮ้อง กินขนมปังอะท้องส่งฮ้อง พากันหยุด นำหาผักเสี้ยน จะว่าพากันได้หยุด จอดรถมินิมาร์ทซื้อขนมปังกินจ้ะ ซื้อแซนด์วิช บัดทีนี้ท้องมาดามบ่ค่อยรับปานใด <laughs> ขนมปัง <laughs> แต่ละตนท้องร้องเลยจ้ะ ท้องว่าบ่เอาขนมปัง ไม่เอา ไม่เอาข้าว ข้าว ว่าซั่น เออ เดี๋ยวสิพาไปกินดอกข้าวก็ได้ เอาขนมปังฮองท้องไปก่อน บางครั้งบางคราวเนี่ย มาดามเอ้ย เพีย พี่น้อง งามคักเนาะ หลายคักนะ เอาในนั่นก่อน งามๆ สูงๆ เนี่ย สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ ไป เดี๋ยวย้อนไปเก็บมุมพุ้น ย้อนมาเก็บมุมนี้ เยอะ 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 อุ้ย ลมกะนิ่งดีคัก เลิศแฮงพี่น้องจ๋า บรรยากาศดีคักเนาะจ้ะเนาะ มันต้องเก็บหม่องจังซี่ มันค่อยกินสนิทใจ มันสะอาดสะอ้าน <laughs> เพราะว่าเฮาต้องเก็บไปแล้วเฮาต้องกินแม่พี่น้องจ๋า หม่องเก็บมันเยอะแยะอยู่นั่นแหล้ว คันเฮาสิเก็บเนาะ แต่ว่าเฮาเก็บไปกิน เฮาบ่ได้เก็บไปถิ่ม เฮาก็ต้องเก็บหม่องที่มันสะอาดสะอ้าน หม่องที่เฮาแบบว่าบ่คิดนะแหมเนาะ คือจั่งที่แพทถ่ายให้เบิ่งนะ โอ้ย มันละงามโพดแล้ว แต่ว่ามันบ่เป็นตาเก็บ นี่เก็บไปแล้วไปล้างให้สะอาดแล้วก็คั้นส้ม โอ้ย อ่อมก็ได้เนาะ แซ่บ นี่จ้ะ พุ้นนะ เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตง <laughs> สุดยอดบ่คะพี่น้อง ระวังหนามด้วยจ้ะมาดาม อันนี้นี่ต้น อันนี้นี่ต้นบักอันนี้ได้นี่ บักยมฝรั่งได้นี่ <laughs> ลูกอีหยังเกาะเพิ่นเอิ้น โอ้ย เขาเอิ้นอีหยังแบรีรี่สักอย่างนี่แหละ โอ้ย ลืมชื่อ เคยเขียนอยู่ เคยพาพ่อแม่น้องเก็บพร้อม อีหยังลีลี่สักอย่างนี่แหละ มันอีหยังก็เขาเอิ้นกุลแบรี่บ่ กุลแบรี่บ่ ส้มคือบักยมเฮานี่ล่ะ แซ่บจ้ะ นี่ต้นเพิ่นเนาะ นี่มันสิมีหนามนำนี่ นี่ล่ะต้นเพิ่นนี่ เป็นจั่งซี้แหละ แซ่บพร้อมจ้ะ โอ้ สุดยอด สุดยอดจริงๆ นะคะ เขาเจ้าขี่รถมีมารยาทดีแฮง <laughs> ขับบ่แฮง เพิ่นเห็นเฮาอยู่จั่งซี้ เพิ่นก็ขับค่อยๆ ฝรั่งเพิ่นพากันย่างมาแต่ไสบุนี่ ย่างมากลุ่มหนึ่ง พุ้นน่ะ มันขึ้นไปฮอดพุ้น อันนั้นยังพันได้เหี่ยวบ่เอา มันจะเอาที่เพิ่นนี่เป็นเหี่ยวที่มียอดให้เฮาเด็ดจั่งซี้เนาะ โอ้ย เพียนะ เยอะมากค่ะพี่น้องค่ะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ โอ้ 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 มาเอาทั้งที่ มาเอาทั้งที่ เด็ด เด็ดอยู่จั่งซี้ กลิ่นกระเทียมออกเลยเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ เด็กน้อยวัยรุ่น บ่แม่น เด็กน้อยวัยรุ่นย่างมาเต็มเลย เด็กวัยรุ่นจ้ะ เด็กวัยรุ่น ป๊าด คืองามแท้นี่ สวยงามเหลือเกินนะคะ วัยรุ่นเพิ่นย่างคุยกันมา บ่าวผู้สาว เด็กน้อยวัยรุ่นจ้ะพี่น้องจ้ะ พุ้นน่ะ ยาวไปฮอดพุ้นเด้อพี่น้อง ยาวไปฮอดพุ้นเห็นบ่ ผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าววัยรุ่น มีแต่ผู้บ่าวผู้สาว Hi. มันใส่บ้านเขาเจ้าอยู่แถวนี้ มันพากันย่างมาเล่น เพราะว่ามันเป็นไอ้ เข้าไปข้างในมันเป็นทะเลเด้อจ้ะเด้อ เป็นทะเลจ้า โอ้ย หม่องนี้ หนามเกี่ยว หนามเกี่ยว ไป เดี๋ยวไปเล่มเก็บเอาทางพุ้นหน่อยหนึ่ง เป็นไดพี่น้องพุ้นนะ เหลืออีกเยอะอยู่ เหลืออีกเยอะอยู่จ้ะ เพีย เพีย งามคักงามแน่เนาะ ไฮ โอ้ แม่เพิ่นมานำ แม่พาลูกๆ พาหลานย่างเที่ยว เขาเจ้าก็น่ารักเด้อพี่น้อง ทักทาย โอ้ โอ้ หนามเกาะหัวมาดาม <laughs> โอ้ย หลายหลายพ่อแม่พี่น้อง กำลังอ่อนๆ กำลังเหี่ยวยอดนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้อวบคักปานใด ถ้าสูงกว่านี้ ใหญ่กว่านี้มันจะอวบอยู่ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องถามมาเยอะซะเหลือเกิน มาดามจัดให้ก่อนนะ ไม่ต้องรออวบนะจ๊ะ โอ้ โอ้ หนามเกาะหัว เบิ่งติล่ะ งามบ่ นี่ งามคักเนาะ ตัวนี้ถ้ามันขาวๆ นะ คือนกเพิ่นขี้ใส่ใบแล้วจ้ะเด้อ <laughs> เฮาก็บ่ต้องเก็บ โอ้ เพิ่นมาเป็นครอบครัวหลายคนอยู่จ้ะ เพิ่นย่างเป็นแถวๆ กันเพิ่นนะ เห็นบ่ พุ้น เพิ่นไปแล้ว ถ่ายได้ ถ่ายข้างหลัง <laughs> ขออนุญาตนะจ๊ะ โอ้ย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาละ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า พาเก็บผักเสี้ยนต่อละจ้ะ คลิปหน้าก็ได้ออกมาแล้ว มันต้องเก็บให้สะใจเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เก็บไปแล้วก็ยังเหลืออีกเยอะนะจ๊ะ เหลือเพียบเลยพุ้นนะ เต็มไปฮอดพุ้น เป็นอันใดคะพี่น้องคะ สะใจบ่จ้ะ สะใจไหมคะ สวยไหมล่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปเก็บในรถกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณทุกแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ จัดให้แล้วนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จัดให้แล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ขอมาเนาะจ๊ะเนาะ งามงาม ยังเหลืออีกเยอะ ยังอ่อนๆ อยู่เลย มารยาทดี ขอบคุณค่ะ เพิ่นเห็นเฮายืนอยู่สิ เพิ่นก็ผ่อนรถลง เพิ่นบ่ขี่แฮงเนาะจ๊ะเนาะ บายบายจ้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อจ้ะนะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า พี่น้อง ฟินบ่คะ ไปเก็บโซนผุ้นกันต่อเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า